สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ XX Journey Channel ครับ Channel ที่รวมทั้งเรื่องวิ่งเรื่องกินเรื่องเที่ยวไว้ในที่เดียวกันนะครับผมวันนี้มาตอนพิเศษครับสำหรับ ท่านใดนักวิ่งหน้าใหม่ท่านใดนะครับที่ ไปวิ่ง นะครับผมแล้วต้องการจังหวะเพลง เข้ากับการลงเท้าเข้ากับการหายใจนะครับผม วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการลงเพลงบน ipod ครับ ipod ผมคิดว่าน่าจะ ได้ทั้ง ipod ลงเพลง ipod ลงเพลงใน iPad ลงเพลงใน iPhone ผมคิดว่า น่าจะวิธีเดียวกันหมดนะครับ ซึ่งเมื่อวานนี้ผมงมหา วิธีลงเพลงนี่โอ้โห3 ชั่วโมงนะครับกว่าจะได้เพราะฉะนั้นวันนี้ผมจะทำวิดีโอไว้เตือนตัวเองแล้วก็แนะนำสำหรับทุกคนด้วยทำยังไงกันบ้างนะครับ ขั้นแรกคือเราต้องไปโหลดโปรแกรม itune ครับที่หน้านี้ก่อนเลยผม พิมพ์ก่อนเลยแล้วกันนะ itune Apple นะครับ ง่ายๆเลยนะครับ โอเคก็ เนี่ยครับดาวน์โหลดเลยนะครับ itune สำหรับ Windows นะครับ ก็ดาวน์โหลดมาแล้วก็ install น่าจะจบเลยนะครับตรงนี้ ผมข้ามขั้นตอน install ไปเลยแล้วกันนะครับก็ มาดูที่โปรแกรม itune นะครับตรงเนี้ย มันบอกถึง device ที่เรา connected อยู่นะครับที่เราเชื่อมต่ออยู่ ผมไม่แน่ใจว่าท่านอื่นเป็นหรือเปล่าผมต้อง เสียบเข้าเสียบออก ipod ของผมเนี่ย ประมาณ 5-6 ครั้งเลยแหละ มันถึงจะติดขึ้นมานะครับผมอันนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นที่เครื่องคอมของผมเองแหละนะครับหรือเป็นที่สายอันนี้ไม่แน่ใจ แต่ว่า ถ้าเสียบปุ๊บแล้วมันเห็นตรงเนี้ย device ตรงเนี้ยครับก็คือเนี่ยมันเห็น device ของผมแล้ว iPod Shuffle 2 กิกนะครับผมแล้วมันก็จะบอกรายละเอียดต่างๆนะครับผม วิธีการลงง่ายมากๆง่ายจริงๆนะครับผมคือ ให้ ไปที่แท็บ device นะครับ on my device แท็บ music นะครับ on my device อันนี้ผมลงแล้วแหละแต่ว่าผมจะลอง ลงสักหนึ่งเพลงตรงนี้แล้วกันนะ ผมไปที่ไฟล์นะครับไฟล์ ไปที่ Library ครับ แล้วก็ไปที่ Import Playlist นะครับ Import Playlist ปุ๊บมันจะให้เรียกเพลงของเรานะครับผมเลือกเพลงวิบวับอันนี้ละกันนะครับผมแล้วผมก็ Open ครับ ปั๊บ คือตอนเนี้ยวิบวับจริงๆแล้วผมลงวิบวับไปแล้วในวันนั้นไม่เป็นไรนะครับผมคือจริงๆตอนนี้เพลงอ่ะมันอยู่ใน iPod แล้วแหละแต่ว่ามันยังไม่ซิงค์ครับมันจะมองไม่เห็นถ้าเราถอด iPod ของเราตอนนี้แล้วไปฟังเลยเนี่ยมันไม่เห็นครับมันต้องกดปุ่มซิงค์ตรงนี้ครับกดปุ่มซิงค์ปั๊บ เนี่ยครับ คือจริงๆแล้ว มันมีอยู่แล้วมันเลยลงทับนะครับ ก็เลยเป็นอย่างนี้โอ้ลืมลบนะครับ ไม่เป็นไรเนาะโอเค ก็พอกดซิงค์ปุ๊บ เพลงก็มาเลยครับ เราสามารถนำเพลงไปฟังไปวิ่งแล้วก็ไปฟังตามสวนสาธารณะได้เลยนะครับผมก็การลงเพลงน่าจะมีแค่นี้ไม่ยากใช่ไหมน่าจะทำกันได้ทุกคนนะครับ ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติ๊งติ๊งให้ด้วยนะครับผมเอกแอคชั่นนี่ครับรวมทั้งเรื่องวิ่งกินเที่ยวไว้ในที่เดียวกัน สวัสดีครับ